ในห้วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะด้านอีสานใต้ได้ทวีความรุนแรงขึ้นจากการที่พรรคคอมมิวนิสต์ไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนอกประเทศมุ่งเข้ามามีอิทธิพลเหนือพื้นที่บริเวณรอยต่อกองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองและพื้นที่ทางภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศตลอดจนขวัญของราษฎรตามแนวชายแดน โดยที่ประชุมเหล่าทัพอนุมัติหลักการเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกว่าโครงการชุดปฏิบัติการพิเศษทหารพรานชายแดนไทยกัมพูชา มีชื่อรหัสว่าโครงการ ห้าหนึ่งสาม และคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้น จึงถือเอาวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันก่อตั้งทหารพราน โดยอยู่ในความดูแลของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก สามหนึ่งห้า ซึ่งมีพลตรีชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์อยู่ในขณะนั้น และมอบหมายให้ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย ซึ่งเป็นหน่วยรองในสนามควบคุมบังคับบัญชาตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา โดยมีที่ตั้งอยู่ณค่ายปักธงชัย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาทหารพรานในชุดควบคุมและประสานงาน ห้าหนึ่งสาม เป็นหน่วยทหารพรานจู่โจมปฏิบัติภารกิจต่อสู้ เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในรูปแบบจรยุทธ์ปราบจรยุทธ์ ภายใต้คำขวัญกูผู้ชนะและผ้าพันคอสีดำคลิปแดงเป็นสัญลักษณ์ โดยมีภารกิจออกรบทั่วประเทศ เมื่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สลายไป ชุดควบคุมและประสานงาน ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยก็รับภารกิจในการป้องกันประเทศ โดยรบกับกำลังจากนอกประเทศ มีพลเอกวันชัยอัมพุนันท์เป็นผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยตั้งแต่ดำรงยศพันตรีถึงพลโท ต่อมาการรบได้หมดไป บทบาทของนักรบค่ายปักธงชัยจึงถูกลดบทบาทลง และชุดควบคุมและประสานงาน ห้าหนึ่งสาม ถูกยุบไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม